มึงทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ มึงบอกกูมาชัดๆแค่คำเดียวดิ ว่าในใจมึงอ่ะเคยมีกูอยู่บ้างป่ะ
ไอ้ฝุ่นว่างเมามากแล้วอะ ทิ้งรถไว้นี่แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเอาเหอะ
ไอ้เหนือเดี๋ยวกูนั่งแท็กซี่ไปส่งมึง
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยมึงกลับไปเลย กูเรียกกลับเอง
แต่เดี๋ยวมึงก็ไม่ถึงบ้านหรอกกูอยากไปส่งมึงอ่ะ ได้ไหม
เฮ้ยนี่ไงรถมาพอดีเลย2 คัน พี่ครับ เดี๋ยวมึงกับไอ้เหนือขึ้นกันไปก่อนเลยเดี๋ยวกูรอคันใหม่เอง เร็วพี่ฝุ่น พี่ครับไปส่งเพื่อนผมหน่อยนะครับ โชคดีเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว มึงไปเคลียร์มาให้รู้เรื่องก่อนไป ไอ้ขึ้น ดีๆนะมึง เจอกันเว้ย
มึงจะเอาไง
เรื่องอะไร
ที่มึงแกล้งโง่อะมึงไม่รู้วะ
เราเนี่ย มึงจะคิดว่ากูฉลาดไปซะทุกเรื่องนะเว้ย แต่กูอยากให้มึงรู้ ว่าเรื่องความรักอะ กูไม่รู้อะไรเลย กับเรื่องนี้ กูโคตรโง่ โง่ชิบหาย โง่แบบรำคาญตัวเอง
มึงให้กูไปคุยกับไอ้ฝุ่น มึงทำเป็นเหมือนมึงไม่คิดอะไรกับกูแหละ แล้วตอนกูเริ่มผลักมึงออกจากชีวิตได้อะ มึงก็เหมือนเดินกลับมาเรื่อยๆอะ บางทีกูก็ไม่สนุกกับมึงนะเว้ย
แล้วมึงคิดว่ากูเคยสนุกเหรอ
แล้วมึงจะเอาอะไรวะ มึงทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ มึงบอกกูมาชัดๆแค่คำเดียวดิ ว่าในใจมึงอ่ะเคยมีกูอยู่บ้างป่ะ
เธอเชื่อไหมว่ารักของเธอยังมีความหวัง ทุกค่ำคืนรักยังรอเธอ ให้เธอเข้ามาเปลี่ยนฝันให้มันกลายเป็นเรื่อง
ก็สุดแล้วแต่ดาวช่วยบอกฉันที ว่าฉันควรทำอะไร